สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู คูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็นรถปีสี่เก้านะครับ คันนี้ไม่ต้องเผาหัวครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดี เครื่องเดิมนะครับ ราคาก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ปีสี่เก้านะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันครับ สีเดิมนะครับคันนี้ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ปีสี่เก้าไม่ต้องเผาหัว เดี๋ยว พาฟังเสียงเครื่อง นะครับ ทีเดียวติดเลยนะครับ ไม่ต้องเผาหัว น้ำไม่ดันนะครับ น้ำนิ่งครับ น้ำไม่ดัน ไม่มีไอ เครื่องดีครับ คันนี้ไม่มีไอ น้ำไม่ดัน เครื่องเดิมครับ เดี๋ยวพาดูระบบไฮดรอลิกนะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ ขึ้นลงได้ปกติทุกอย่าง ขึ้นไวลงไว เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางดีสี่เส้น รถปีสี่เก้าราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด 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 ห้า เจ็ด นะครับ ก็สำหรับใครสนใจ ก็สอบถามได้อะไรพาวเวอร์ พวงมาลัยไม่หนักนะครับ พวงมาลัยพาวเวอร์ หมุนเบาครับ เบาครับคันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพาไปดู สามหก เอส พี นะครับ
โดนๆลงทีหนึ่งไม่ค่อยได้ลง
นานๆลงที ท้ายสวยนะครับ
เดิม
ท้ายเดิม
ท้ายเดิมคาร์ดเดิมเครื่องเดิม
คัดเดิมนะครับ
แต่ยังไม่ล้าง
เครื่องเดิมนะครับคันนี้ แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ สามหก เอส พี
เครื่องนี้
ป
รับรองี ห้าห้าแปดไม่รู้
ปีห้าเจ็ดหรือห้าแปดก็จำไม่ได้นะครับ
จำไม่ได้
อันนี้ก็ราคา
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ อุปกรณ์สองชิ้น ด้านหน้า
ขายขาย
กับฐานหลัง
ตัวนี้ก็ขายตัวนี้ก็ขาย ขายด้านหน้ามาแล้ว
คันนี้ก็ขายนะครับ ใส่ด้านหน้าแล้วคันที่รีวิวคลิป คลิปที่แล้วนะครับ <laughs> คันนี้ก็
เครื่องดี พร้อมใช้
ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
รับประกันเครื่องเลย
บาทนะครับ อันนี้พร้อมใช้เลยครับ รับประกันเครื่อง เครื่องเกียร์ดี สีเดิมครับคันนี้
มันเอที่นั่นคือแบบโดนๆใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปดู สี่เจ็ด เอส พี นะครับ รถคันนี้ก็สีเดิมครับ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะ
เจ็ด สี่ห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ด
เครื่องเดิมท้ายเดิม
เครื่องเครื่องเดิมท้ายเดิมครับ
คาดเปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนมาแล้วนะครับ
สีเดิม
สีเดิมครับคันนี้ ท้ายเดิม
สามแสนหกหมื่นห้าพันบาท
นี่ก็สามแสนหกหมื่น ห้าพันบาทนะครับ
ได้ผ่านบุกเบิก
ได้ด้านหน้ากับฐานบุกเบิกตัวนี้นะครับ
แต่ว่า ยังไม่พร้อมขายรอเล่มอยู่
แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้พร้อมขายนะครับ รอเล่มก่อนครับ เล่มยังไม่มาครับ
ลองขาย ก็
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าว่าจะลงคลิปให้